ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกทุกท่านนะครับ วันนี้วันอะไรวะเนี่ยวันเสาร์แล้วครับผม เย็นวันเสาร์นะครับ วันนี้ quest ใกล้จะหมดเวลาลงแล้วนะครับ quest แบบจำกัดเวลานะครับผม เดิน 5 กิโลเมตรครับได้ที่ฟักไข่เดิน 10 กิโลเมตรได้ที่ฟักไข่เดิน 25 กิโลเมตรได้ที่ฟักไข่ครับทำภารกิจครบรับไป 2,500 Stardust กับ 3 Rare Candy นะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยมีภารกิจนะครับเสร็จสิ้นไปแล้ว 1 อันนะครับ อันล่างสุดเลยนะครับ น่าจะเป็น เดิน 5 กิโลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ไม่ใช่ 5 กิโลน่าจะเป็นลูกอมกับ candy หรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> หมุนเสาโปเกสต็อปที่ไม่เคยหมุนมาก่อน 2 จุดเลยนะโอ้โหเราจะได้อะไรครับอ้าวหายไปไหน เอาละครับ มาดูกันครับว่าหมุนเสาโปเกสต็อปหรือยิม 50 ครั้งเนี่ยนะครับจะเป็นตัวใหม่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำ quest นี้ก่อนนะครับผมเป็นเจ้าบรรดาพวกไดโนเสาร์นี่แหละครับผม แต่ว่า ผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันชื่ออะไรนะครับโอ้โหแล้วได้ไข่2กิโลมาครับ โอ้โห เอาละครับก็จะได้ทำ quest กันอย่างสนุกสนานนะครับผม ทั้งหมดนี้นะครับมีเวลาเหลืออีก1วันนะครับนั่นก็คือวันอาทิตย์นะครับนั่นอาทิตย์ประมาณสัก1 ทุ่มหรือ2 ทุ่มนะครับโดยประมาณนะครับผมวันอาทิตย์นะครับประมาณ2 ทุ่มน่าจะหมด quest นะครับแบบจำกัดเวลาแล้วนะครับผมเอาละครับมาดูกันครับว่าเจ้าตัวใหม่นะครับนั่นก็คือ จิโกรัสนั่นเองครับผมจิโกรัสเจ้าไดโนเสาร์ครับ690เองนะครับผมแหมทำไม CP มันน้อยเหลือเกินครับโอ้ย <laughs> งับลูกบอลมาแล้วครับ โอ้ใช้บอลแดงจับก็น่าจะพอนะครับมาจาก quest นะครับผม เรียบร้อยครับอีกหนึ่งตัวใหม่ใน Pokédex ครับผมเจ้าไดโนเสาร์นะครับ จิโกลัสนะครับผม โอ้โหนี่ครับอย่างเท่เลยครับอารมณ์เหมือน T-Rex ใช่ไหมไทแรโนซอรัสนั่นเองนะครับ ก็วันนี้วันเสาร์แล้วนะโอ้โห HP ไม่เต็มครับ Attack เต็มกับ Defense เต็มนะครับผม น่าจะประมาณ 80 นะครับนิดๆนะเอาละครับ อีกหนึ่งตัวใหม่ใน Pokédex ครับอย่างน้อยเราก็มีแล้วนะครับใช้ 50 Candy ในการวิวัฒนาการร่างนะครับเราอยากจะโชว์เพื่อนๆครับเพราะฉะนั้นเราจะวิวัฒนาการร่างเลยดีกว่านะครับผมไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ตัวใหม่เลยนี่ครับเจ้าจิโกลัสครับแล้วก็ CP เนี่ยนะครับถึงจะน้อยแต่ว่า IV ค่อนข้างสวยเลยนะครับผมนี่ครับ50 candy ใช่ไหมจัดไปอีก 44 rare candy ยัดเข้าไปเลยครับผมนี่ครับจะได้วิวัฒนาการร่างเอาไปยังไงต่อครับออกก่อนนะ <laughs> จะได้วิวัฒนาการร่างเจ้าจิโกรัสแล้วนะครับมาเลยครับวิวัฒนาการร่างตอนกลางวันนี้เลยใช่ไหมจะได้อะไรไม่รู้ครับแต่ CP 1324 เลยครับมาดูกันครับว่าจะเท่ขนาดไหนครับแต่ตัวเล็กๆมันก็น่ารักดีนะผมว่านะครับผม โอ้โห มาครับโอ้โหอีกแล้วผมนะครับเพื่อนๆบอกว่าโอ้โหบ่อยจังนะครับนี่ครับ ก็ได้อย่างเท่เลยนะครับผม <laughs> อีกหนึ่งตัวใหม่ในโปเกเด็กซ์ครับผมติดต่อกันเลยนะครับเจ้ากาจิโกลัสครับโอ้โหกาจิโกลัสนะครับ แม่ไม่ธรรมดาครับ อารมณ์เหมือนเจ้า T-Rex เลยนะครับผสมกับอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม 1324 ครับ โจมตีเต็มป้องกันเต็มครับแต่ว่าเลือดนะครับ HP นั้นไม่เต็มนะครับผมเป็นตัวเมียครับตัวนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าตัวผู้จะแตกต่างกันหรือเปล่านะครับแต่ว่า โอ้โหวันนี้คุ้มค่ามากครับมาจาก quest ครับได้ตัวใหม่ใน Pokédex เลยนะครับผมอีกหนึ่ง quest นะครับเปิดให้เพื่อนๆรับชมเลยมาดูครับว่าจะได้ตัวอะไรครับโอ้โหนั่นไงครับเจ้า อามารุสใช่ไหม นะครับมันอ่านอย่างนี้แต่ว่าสำเนียงจะออกอย่างไรไม่ทราบครับ558กันเลยครับแหมเย็นวันเสาร์ของผมนี่ happy ดีด้ามากครับ จับไปเลยครับเจ้าอามารุสนะโอ้โห วิวัฒนาการร่างโชว์เพื่อนๆเลยดีหรือเปล่านะครับน่าจะดีนะครับ ก็ยังไม่ได้ไปทำ quest จากการหมุนเสาโปเกสต็อปมานะครับนี่ครับอีกหนึ่งตัวใหม่ในโปเกเด็กซ์นะครับผมน่ารักจริงๆเลยนะครับ โอ้โหอามารุสนะครับผมใช้50 candy นะครับในการวิวัฒนาการร่างและต้องวิวัฒนาการช่วง กลางคืนเท่านั้นด้วยนะครับตกลงไปก่อนนะครับเอาละครับเจ้าตัวอามารุสนะครับเดี๋ยวเราจะมาวิวัฒนาการร่างกันอีกทีนะครับแต่ว่าสำหรับวันนี้นะครับต้องลาไปก่อนนะครับเรามีตัวใหม่เพิ่มมาอีก2ตัวนะครับเจ้ากาจิโกลัสกับอามารุสนะครับผมเจ้าจิโกลัสด้วยนะครับในการเปิดโปเกเด็กซ์นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อนกับเจ้าอามารุสตัวนี้นะครับผมอย่างน่ารักเลยครับโอ้โหสีสวยด้วยนะ โอ้โหไปแล้วครับผมเย็นวันเสาร์สวัสดีครับ